สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องคนที่โหดที่สุดในโลกเกมมิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ Friday Night Funkin' นะครับหรือ Funky Friday นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสอนแบบลงล่างนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะหมุนเรื่องลงเลื่อนลงนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นเพลงกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะว่ามันจะยากแค่ไหนโหมดเลื่อนลงเนี่ย ไปเลย เอาเพลง ขอเริ่มจากเอาอะไรดี เอา release ก่อนก็ได้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ เพราะว่ามันเป็นมีเสียงเพลง
3, 2, 1, go!
Release เนี่ยเป็นเพลงที่ง่ายที่สุดแล้วนะสำหรับผม ง่ายมาก อุ้ย ไอ้ชิบหายเอ้ย เฮ้ย ก็ พอดูง่ายอยู่ ยังมีความยากอยู่ โอ้ยไม่ชิน ไม่เคยเล่นนะฮะ ไม่เคยเล่น ยัง อยู่ในระดับที่ยากอยู่นะฮะ เพราะว่าไม่เคยเล่น เคยมาเล่นหลายๆรอบนึงแต่ว่ามันไม่ค่อย ตอนแรกเราเล่น ได้โง่มาก
Tight bars, little man.
ไป โอ้ แล้วคะแนนเท่าไหร่เนี่ยดูไม่ได้ ต่อไปจะเอาเพลงที่มันเริ่มยากขึ้นมานิดหนึ่ง เอาเพลงของไอ้ KOU แบบ hard ไปเลย ไปเลย go
3, 2, 1.
เอาสัก3เพลงก็พอแล้วนะฮะ เพราะว่าผมต้องไปฝึกอีก เกลียดลูกศรว่ะ ลูกศรมันมาพร้อมกันอย่างไรไม่รู้ ขอไปกบเลยได้ไหมเนี่ย เล่นไม่เป็นเลยเว้ย โอ้ย งงไปหมดแล้ว โอ้งงไปหมดแล้ว โอ้ยงงไปหมดเลย ฆ่ากูให้ตายทำอย่างเงี้ย อ้าว ต่อไปเพลงสุดท้ายขอแบบ อักษรแบบขึ้นนะฮะ จะได้เล่นได้แบบเต็มที่นะฮะ ไป สุดท้ายเพลงของทิกกี้แบบ normal แล้วกัน hard ไม่ hard นี่ไม่ถนัด เอาง่ายเล่นไม่เป็นนั่นแหละ อยู่ไหนวะติ๊กกี้ จำได้ว่าอยู่หลังคาสิโนนี้นิดนึง โอ้กูตาถั่วเองวะเนี่ย อ่ะไม่เจอ เอากูมาฆ่าชัดๆเล่นเพลงนี้ อยู่นี่แหละยากที่สุดแล้ว ปิดคลิปด้วยเพลงนี้ เฮ้ยเลือกผิด เอ้าไม่ได้เลือกแบบ อะไรวะ remaster อะไรวะ คืออะไรวะ remaster หรือกูอ่านผิด เฮ้ย remaster ทำไมดนตรีเปลี่ยนไป โอ้ ภาพกูตายจริงเลย เชี่ยนี่ remaster โคตรยาก ตรงนี้ขอไม่กดได้ไหม ยากโคตร ตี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  ต่อต่อตีตีตีโอ้ย เฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮียอะไร โอ้ เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห คนสี่นิ้วสี่นิ้วสี่นิ้ว ไม่ต้องรับไม่ต้องรับแต้ว เชียร์มีคนโทรมาไอ้แต้ว กดวางให้หน่อยไม่ต้องรับ เออวางไปเถอะ โว้ยเอ้ย มึงไม่ต้องมาแตะคอมกูอีกเลยแต้ว ปิ้ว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  กดพร้อมกันมันไม่ได้นี่หว่า กดพร้อมกัน กดอักษรพร้อมกันนี่ กดตัว S กับตัว D โอเคนะคอนเทนต์ Friday Night Funkin' วันนี้นะฮะ กับสอนเลื่อนลงล่างนะก็จบไปแล้วนะฮะผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะ See you again นะฮะ